นี่หนียวแค่ชั่วมูกลงไปพืดเตียงพึ้นละแต่มันจะเสียวตรงนั้นเนอ่ยตรงถึงในไอ้หลังคามอมกเนรด้่ะเยาวะี๋ยนิวเียชี่วเชียวเี่ยวเชี ก้อนไปลยไปเลยไปไหนเียวไปไหน้ไปเวสิมันอลี้ยวไปไไปไไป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 ไไปไไปไปไปไบไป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 